คลื่นมหาชนที่หลั่งไหลเดินทางมาด้วยแรงศรัทธาอย่างล้นหลาม ด้วยอิทธิปาฏิหาริย์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากพระเกจิอาจารย์ชื่อดังในจังหวัดนครปฐม หลวงปู่หลิวปันนโก และพญาเต่าเรือน แห่งวัดไร่แตงทอง วันนี้ Dekwat Channel จะพาทุกท่านมากราบไหว้สักการะบูชา รูปปั้นหลวงปู่หลิวพญาเต่าเรือนองค์ใหญ่ ณ วัดไร่แตงทอง เพื่อเสริมบุญและเพิ่มความเป็นสิริมงคลในชีวิต ก่อนจะไปรับชมคลิป ฝากทุกท่านกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ Dekwat Channel ด้วยนะครับ วัดไร่แตงทอง ตั้งอยู่ที่ตำบลทุ่งลูกนก อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2525 โดยหลวงปู่หลิวปันนโก เจ้าของตำนานเหรียญพญาเต่าเรือน วัตถุมงคลความศักดิ์สิทธิ์ที่มีพุทธคุณรอบด้าน หลวงปู่หลิว เดิมชื่อว่า หลิว แซ่ตั้ง เกิดเมื่อวันพฤหัสบดีขึ้น 11 ค่ำเดือนอ้าย พุทธศักราช 2448 ปีมะเสง ที่หมู่บ้านหนองอ้อ ตำบลบ้านสิงห์ อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี มีพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันทั้งหมด 9 คน เมื่ออายุได้ 27 ปี ท่านเกิดความเบื่อหน่ายในชีวิตฆราวาส จึงตัดสินใจบรรพชาอุปสมบท ณ พัทธสีมาพระอุโบสถวัดโบสถ์ ตำบลบ้านเลือก อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี และได้รับฉายาจากพระอุปัชฌาย์ว่า ปันนโก แปลว่า ผู้บริบูรณ์แล้ว เมื่ออุปสมบทแล้ว ท่านได้มาจำพรรษาณวัดหนองอ้อ ซึ่งเป็นวัดประจำหมู่บ้าน หลังจากนั้น ท่านก็ได้ร่ำเรียนวิชากับพระเกจิอาจารย์ชื่อดังหลายท่าน ในช่วงระหว่างปีพุทธศักราช 2482 ถึง 2520 ท่านได้บูรณะและสร้างกุฏิวิหาร ศาลาการเปรียญ และโบสถ์จำนวนมาก จนกระทั่งในปีพุทธศักราช 2525 ท่านได้สร้างวัดไร่แตงทอง และได้ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดไร่แตงทอง เมื่อวันที่ 7 มิถุนายน พุทธศักราช 2525 และเมื่อปีพุทธศักราช 2540 ท่านได้กลับมาจำพรรษาในฐานะพระลูกวัด ณ วัดหนองอ้อ อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีอีกครั้ง และท่านได้ละสังขารอย่างสงบที่กุฏิของท่าน ณ วัดดังกล่าว รวมอายุ 95 ปี 74 พรรษา ท่ามกลางลูกหลานและลูกศิษย์ลูกหาที่คอยมาดูใจ ในคืนวันจันทร์ที่ 4 กันยายน พุทธศักราช 2543 สถานที่แรกที่จะพาไปชมคือ วิหารทองคำหลวงปู่หลิวปันนโก เป็นสถานที่แรกที่พุทธศาสนิกชนเดินทางมากราบสักการะขอพรหลวงปู่หลิวพญาเต่าเรือนกันอย่างเนืองแน่น รูปปั้นหลวงปู่หลิวพญาเต่าเรือนมีขนาดความสูงถึง 8.5 เมตร มีความเชื่อว่าเมื่อสักการะขอพรแล้ว ให้เราเดินลอดใต้ท้องพญาเต่าเรือน จะช่วยทำให้มีอายุยืนเหมือนเต่า ร่างกายแข็งแรง หายจากโรคภัยไข้เจ็บ สถานที่ถัดมาคือวิหารเจ้าแม่กวนอิม ภายในประดิษฐานเจ้าแม่กวนอิมให้เราได้กราบสักการะ ถัดจากวิหารเจ้าแม่กวนอิม คืออุโบสถของวัดครับ ถัดจากอุโบสถคือวิหารพระอรหันต์ ภายในวิหารเป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อโตให้เราได้กราบสักการะขอพรครับ และถ้าหากใครต้องการเช่าวัตถุมงคลที่ช่วยเรื่องการค้าขาย เมตตามหานิยม ที่วัดก็มีให้เช่าบูชาครับ หากท่านใดต้องการเดินทางมากราบสักการะขอพรหลวงปู่หลิว และพญาเต่าเรือน ก็เดินทางมาได้ที่วัดไร่แตงทอง ตำบลทุ่งลูกนก อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม วัดเปิดทุกวันตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาครับ ท้ายนี้ถ้าท่านชอบคลิปของเรา ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง และกดรูปกระดิ่งด้านข้าง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจาก Dekwat Channel ครับ และพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ